สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอยวอลเลย์การได้เข้ามายืนในทีมชาติแน่นอนว่าย่อมต้องได้รับแรงกดดันนะครับ และการพูดถึงอย่างตลอดอยู่แล้ว คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงวิภาวีกันบ้างครับ ที่เธอค่อนข้างที่จะถูกคอมเมนต์อยู่เสมอนะครับ ซึ่งมาในรายการนี้ตั้งแต่แรก ๆ ที่ได้ลงจนมาถึงวันนี้ ก็ขอชื่นชมน้องบ้างนะครับ ที่เธอสามารถพัฒนาตัวเอง และตอนนี้กลายเป็นว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเลยครับในรายการนี้ อย่างกะที่กับเจอเวียดนามวันนี้นะครับ แต่ละลูกที่ขึ้นตบหนักและคมนะครับ มีทำแต้มได้หลายแต้มมากๆ มีตบสวยๆแบบทะลุบล็อกเลยก็มีนะครับ ดังนั้นก็ขอชื่นชมน้องบ้างจริงๆครับ ที่หมั่นพัฒนาตัวเอง และทำให้เราเห็นว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่น จนสามารถโชว์ skill ที่ดูแข็งแกร่งขึ้นนะครับกว่าเดิม และสามารถช่วยทีมได้ในวันนี้ ซึ่งวันนี้น้องก็ได้รับบาดเจ็บ ก็ขอให้หายไวๆนะครับ